สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้เราพาท่านผู้ชมมาชมความงามของบอนสี สวยๆนะคะ ต้นนี้เรามาดูกันว่าเขาชื่ออะไรนะคะท่านผู้ชม ต้นนี้เขาชื่อโพแก้วนะคะท่านผู้ชมสีสวยมากนะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ สะดือใบนะคะ กับหูใบนี่นะคะ จะชิดกันนะคะหูชิดนะคะสะดือใบก็ กับหูเนี่ยสะดือใบอยู่ตรงนี้นะคะ ชิดกับหูใบนะคะท่านผู้ชมกระดูกใบตรงกลางใบก็จะเป็นสีออกดำนะคะ พอ กระจายไปทั่วใบนะคะเส้นใบก็จะเป็น กระดูกสีเขียวนะคะตรงกลางจะเป็นสีดำนะคะพื้นใบ สี แดงชมพูนะคะท่านผู้ชม ขอบใบจะมีเส้นดำๆล้อมรอบทั่วใบนะคะท่านผู้ชมโพแก้วนะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ ดูความสวยงามของเขา ท่านผู้ชมต้นนี้นะคะ มหาเศรษฐีนะคะสวยงามมากค่ะท่านผู้ชม มหาเศรษฐีต้นนี้ ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมเต็มเต็มตาเลยนะคะ พื้นใบนะคะ พื้นใบของเขาก็จะเป็น สีแดงแล้วก็ป้ายด้วย สีขาวอมเขียวนะคะลวดลายของเขานะคะท่านผู้ชมสังเกตนะคะ นี่ใบนะคะกระดูกใบสี ออก ดำน้ำตาลนะคะท่านผู้ชมดำน้ำตาล สวยงามมากนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นใบที่ยังไม่กัดสีนะคะที่ยังไม่ป้ายนะคะท่านผู้ชม จะเป็นประมาณนี้นะคะมหาเศรษฐีนะคะ ราคา เป็นต้นบอนสีที่ ราคาก็ค่อนข้าง แรงนะคะเพราะว่าเขาเป็นบอนสีที่หายากนะคะมหาเศรษฐีสวยงามมากค่ะ นี่ค่ะ ต้นนี้เพชรเจ็ดสีนะคะเพชรเจ็ดสีด่างนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะถ่ายให้ชมตู้นี้ก่อนนะคะ โอ้โหอันนี้ชายชนนะคะท่านผู้ชม ชายชน นี่ค่ะ ใครสนใจก็ทักมาเลยนะคะ ร้านมาลีบอนสีนะคะ มีแต่ต้นสวยๆนะคะท่านผู้ชม บอนสีหายากตอนนี้มีเยอะเลยนะคะบอนที่เห็นบอนกาบก็มีนะคะท่านผู้ชม บอนกาบนะคะมีหลากหลายชนิดเลยนะคะแต่ตอนนี้ คุณมาลียังไม่มานะคะก็เลยไม่รู้ว่าชื่ออะไรบ้างถ้าต้นไหนยังไม่ติดชื่อนะคะเราจะไม่รู้นะคะเราก็จะอ่านจากชื่อนะคะ เห็นกุมภกันต้นหนึ่งกำลังกัดสีนะคะท่านผู้ชม มี ศิลาหุ้มทองก็มีนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เราก็จะรู้จักชื่อเฉพาะที่เราคุ้นเคยนะคะ บอนสีอันไหนที่บางตัวก็สวยนะคะแต่ว่าไม่ได้ติดชื่อเราก็จะไม่รู้นะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สวยงามมากค่ะแต่ละต้นเนาะ เดี๋ยวมาถ่ายมุมนี้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านผู้ชม นี่ค่ะท่านผู้ชม ต้นนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นต้นบอนสีอะไรนะคะเหมือนมัฆวานรังสรรค์นะคะ แต่ดูอีกทีเหมือนพรมฤาษีนะคะพอดีไม่มีป้ายชื่อปักนะคะ ทีนี้ต้องรอถามคุณมาลีนะคะ ต้นนี้กุมภกันนะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ หน้าเขาสวยมากนะคะศิลาหุ้มทอง ต้นนี้นะคะ หน้าหวานนะคะพื้นใบสีแดงแล้วก็มีจุดขาวๆทั่วใบนะคะกระดูกใบก็จะออก สีน้ำตาลนะคะตามใบนะคะท่านผู้ชม อันนี้หน้าเหมือนกันนะคะแต่ดูต้นนี้หน้า เดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าเป็นศิลาหุ้มทองเหมือนกัน อ๋อเหมือนกันค่ะศิลาหุ้มทองเหมือนกันแต่หน้าเขาจะไม่เหมือนกันสักทีเดียวนะคะท่านผู้ชม เพชรเจ็ดสีนะคะท่านผู้ชม มีหลายต้นเลยนะคะท่านผู้ชม ดูความสวยงามของเขานะคะท่านผู้ชม ถ่ายให้ท่านผู้ชมชมความสวยงามของเขา โอ้ท่านผู้ชมต้นนี้สีเบญจรงค์ยังไม่กัดสีนะคะ เพชรเจ็ดสีต้นเล็กก็มีหลายต้นนะคะท่านผู้ชม โอ้นี่ค่ะ ท่านผู้ชมถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชมนะคะ คนถ่ายก็อยากได้เหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม นายทองเหม็นนะคะท่านผู้ชมต้นนี้สวยงามมากเลยนายทองเหม็นนะคะ สีเบญจรงค์ต้นเล็กก็มีนะคะท่านผู้ชมใครสนใจก็ โทรสอบถามได้เลยนะคะ ต้นนี้อะไรเอ่ย ไกลทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ ต้นนี้นะคะท่านผู้ชม ไกลทองประเสริฐนะคะต้นนี้ นี่ค่ะ สวยงามมากเลยค่ะ ไกรทองประเสริฐต้นนี้ก็ไกรทองประเสริฐนะคะท่านผู้ชม นี่ค่ะ สีสันของเขาโทนสีนะคะโทนสีลักษณะการป้าย ใบนะคะก็จะเหมือนมัคควานรังสรรค์นะคะคล้ายๆมัคควานรังสรรค์นะคะแต่พอเห็นแล้วเราจะแยกออกเลยว่า ไกรทองประเสริฐกับมัคควานรังสรรค์นะคะ ก็จะคนละแบบกันถ้าเทียบกันก็จะเห็นได้ ถึงความแตกต่างนะคะ เท้ารำไพ ท่านผู้ชม เท้ารำไพนะคะสวยงามมากนะคะท่านผู้ชมนี่ก็เป็นบอน เหมือนบอนป้ายนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากค่ะท่านผู้ชม สีเบญจรงค์ก็น่าสนใจอยู่นะคะท่านผู้ชมเท้ารำไพก็สวยงามมากไม่รู้ว่า มีหลายต้นไหมนะคะ คนถ่ายก็ชอบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ยักกุเปรันนะคะเห็นแล้วนะคะก็มี หลายต้นอยู่นะคะท่านผู้ชมนี่ค่ะ สวยงามมากเลย นี่ค่ะท่านผู้ชมโอ้ท่านผู้ชมเจออีกต้นหนึ่งแล้วเดี๋ยวให้ท่านผู้ชม มีป้ายชื่อไหมเดี๋ยวขอ ดูก่อนนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมมีมหาเศรษฐี สวยงามมาก นี่ค่ะ มหาเศรษฐีนะคะ โอ้โห สวยงามมากนะคะการกัดสีของเขานะคะท่านผู้ชม ดูความสวยงามของเขานะคะ ต้นนี้ยังไม่กัดสีเท่าไหร่นะคะที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม คราวที่แล้วนะคะอีกที่หนึ่งนะคะจะสวยงามมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ยค่ะท่านผู้ชม ดูความสวยงามของเขา โอ้โห มหาเศรษฐี สวยงามจริงๆค่ะท่านผู้ชม นี่ค่ะ เท้ารำไพท่านผู้ชมคะเท้ารำไพก็เป็นบอนสีที่ ป้ายเหมือนชายชนนะคะเราดูลักษณะใบแล้วเนี่ยค่ะบางใบก็ออกมาสีแดงเขียวบางใบก็ออกมา แดงป้ายนิดนึงนะคะท่านผู้ชม สวยงามมากจริงๆนะคะท่านผู้ชม แต่สีเบญจรงค์เราก็ชอบนะคะท่านผู้ชม สีสวยงามจริงๆค่ะท่านผู้ชม ชมความงามของเขานะคะเนี่ยตู้นี้นะคะ สวยงามมากนะคะท่านผู้ชม เนี่ยท่านผู้ชม นี่ค่ะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ต้นนี้ก็สวยนะคะ ที่บอกว่าเมื่อกี้ดูไปพอดีไม่มีป้ายชื่อนะคะท่านผู้ชม ไม่มีป้ายชื่อดูไปเหมือนมัคควานรังสรรค์เหมือนพรมฤาษีนะคะคือตอนนี้ไม่มีป้ายชื่อคนถ่ายก็แยกไม่ออกนะคะ แต่สีสันสวยงามมากนะคะ เขียว แล้วก็ซีกหนึ่งก็จะเป็นชมพูอมเขียวนะคะ เห็นไหมคะ ชมพูอมเขียว แต่ส่วนใบนี้ชมพู สวยงามมากจริงค่ะท่านผู้ชม ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ชม ความสวยงาม ของบอนสีหลากหลาย สายพันธุ์นะคะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ